ครับพี่ม่อนครับสวัสดีแฟนรายการ Business Line ทุกคนครับผม
100,000 ล้านไม่ถอยเลยนะคะคุณเอสค่ะ
โอ้แน่นมากครับพี่แล้วก็ต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ย เปลี่ยน sector ได้ดีด้วยนะครับก็คือวันนี้แบงค์เมื่อเช้าเราคุยกันแบงค์ยังนำอยู่เลยนะครับ
ค่ะ สวยๆค่ะ
แล้วแบงค์ก็เดิมค่อยๆโดน
ค่ะ
take นะครับลดน้ำหนักกันออกมาเพราะว่าวันพรุ่งนี้เองเนี่ย
อืม
MSCI ก็ลดน้ำหนักแบงค์นะครับก็ภาพรวมหุ้นก็พักลงมาบ้างนะครับแล้วก็ดึง position พวกโรงไฟฟ้าเนี่ยเร่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เห็นตัว
ค่ะค่ะ
Gulf Energy เนี่ยนะครับไป test 40 ละนะครับ GPSC ก็เนี่ย 82.5 นะครับขึ้นไป test กันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะครับของตลาดที่ นอกจากเอาครอบครัวปตท.มาประคองก็มี sector ที่สลับเปลี่ยนหมุนเวียนมาช่วยหนุนนะครับนอกเหนือจากนั้นพวกAdvanced InTouch นะครับ BDMS เนี่ยนะครับพวกโรงพยาบาลใหญ่ๆก็ยังเป็นตัวที่สนับสนุนตลาดอยู่นะครับถามว่าบรรยากาศวันพรุ่งนี้เป็นไงวันนี้คงบวกแบบนี้แหละนะครับแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่า ในแง่โมเมนตัมก็ยังบวกได้นะครับเพราะว่าตลาดคงรอพวกสบคพวกอะไรไปด้วยนะครับก็อาจจะมีกรอบแนวต้านสัก 1,640 นะ 1,650 จุดนะครับแนวรับข้างล่างก็ 1620 1610 วันพรุ่งนี้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงบ่ายๆอาจจะผันผวนหน่อยวันพรุ่งนี้นะครับก็มองว่าอาจจะบวกในช่วงเช้านะครับบ่ายๆอาจจะผันผวนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
MSCI เขาจะลดน้ำหนักหุ้นไทยมาสัก120 ล้านเหรียญโดยประมาณครับผม
ค่ะ โอเค
ครับพี่
แล้วถ้าเป็นจังหวะตลาดแบบนี้
ครับ
ตกรถคือทำยังไงคะหรือว่าจะขึ้นรถเลยถ้าถอยลงมาคะ
ก็จริงๆโซนนี้ผมต้องแนะนำแบบนี้นะครับ1630 ถึง
ค่ะค่ะ
1,654 เนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่โซนที่เพิ่มหนักการลงทุนที่ดีนะครับ
อืมค่ะ
คงรออ่อนตัวค่อยๆเพิ่มมากกว่าโซนนี้ผมคิดว่าถ้าเกิด reopening มาจริงๆเนี่ยตลาดจะเลือก sell on fact นะครับด้วยนะครับ ก็ต้องมองว่ากรอบนี้อาจจะเป็นกรอบบนก่อนนะครับค่อยๆดูกัน
อืม
ในแง่ตัวพอร์ตยาวๆผมมองเหมือนเดิมว่าโรงไฟฟ้านะครับ ตัวโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตัว ICT เนี่ยน่าซื้อลงทุนนะครับ แล้วก็ ตัวที่กำลัง cover position กลับนะครับผมคิดว่าตัวติดล้อเนี่ยน่าสนใจสำหรับการลงทุนนะครับโดยเฉพาะถ้าหุ้นเองกลับมา break 42 ได้เนี่ย นักลงทุนเองอาจจะต้องมองในเรื่องการกลับ position ของคนที่ลดหนักในช่วงก่อนหน้าด้วยเพราะว่าตัวเนี้ย ในช่วง ปลายปีนะครับมันจะเป็นตัวที่มาช่วย
ค่ะ
drive index ตัวหนึ่งเลยนะครับจับตาดูบริเวณ42 ไว้ถ้า break ได้นะครับให้มองเป็นโมเมนตัมบวกว่าเป็นการกลับตัวของหุ้นนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มหลักๆที่ผมได้เรียงนะว่าน่าสนใจนะครับ GPSC Gulf BCPG นะครับ BDMS นะครับ Advanced InTouch นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวติดล้อครับผม
ถ้า จับใจความได้ในตอนนี้ที่พี่ตามดูว่าหุ้นที่อยู่ข้างล่างตอนนี้กำลัง drive ขึ้นไปข้างบนอยู่นะคะก็มีติดล้อนะฮะ ICT
ครับพี่ ครับผม
GPSC อยู่ตรงกลางกราฟอยู่จะ break high แล้วนะคะกราฟ
ครับพี่ครับถูกต้องครับ
อืม
ครับคือเราต้องเลือกแบบนี้ครับเลือกตัวที่
ตัวนี้ ค่ะ
พร้อมจะช่วยดันตลาดด้วย แล้วก็เป็นตัวที่ earning นะครับช่วงครึ่งหลังดีด้วยนะครับหรือว่ามีปัจจัยหนุนในเชิงโครงสร้างอะไรบางอย่างที่
อืม
จะทำให้หุ้นเองมีแรงขับเคลื่อนขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นบวก
อืม
ส่วนกระแสธีม reopening ธีม reopening ผมก็บอกเหมือนเดิมว่าก็จะเป็นเล่นรอบเป็นเทรดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอ
ค่ะ
reopening จริงก็จะมีรอบ take บ้าง เพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนว่า earning อาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามวาง position ก่อนนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าเรา ไม่ได้เพิ่มหุ้นมาในสัดส่วนที่พอเหมาะ แล้วหุ้นมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราควรจะ เลือกตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวตามในแต่ละ sector มันจะสลับตามมา อย่างโรงไฟฟ้าเนี่ย จริงๆหลายตัวสวยหมดเลยนะพี่ม่อนถ้าพี่ม่อนไปดู <laughs> เอเป็นบีกริมก็เจาะจะเบรกใช่ไหมครับ พวกบ้านปูพาวเวอร์เอ่ย
ค่ะ
BCPG เอ่ยพวกนี้มันก็เตรียมที่จะ bright ตามขึ้นมานะครับ แต่ตัว lead ก็ผมพูดไปแล้วว่า Gulf กับตัว GPSC นะครับ ส่วนตัว ICT เองเนี่ยนะครับแน่นอน Advanced Intouch เนี่ยก็จะสลับกันประคองขึ้นมาก่อน แล้วก็ถ้าใครตามไม่ทันก็เอ้ยอาจจะไปมอง True เป็นเก็งกำไรพวกเนี้ยนะครับ เขาก็พยายามสร้าง pattern อยู่ ถ้าเราดูในเรื่องตัว โมเมนตัมของกราฟเองมันก็ค่อยๆนะค่อยๆ ที่จะสร้างโมเมนตัมขึ้นมานะครับ กระแสตัว benefit 5G เนี่ยมันเป็นรอบของเขาแหละนะครับมันไม่ใช่รอบที่ สั้นๆนะมันรอบที่ยาวเหมือนกันนะครับเพราะว่าหุ้นเองเนี่ยในกลุ่ม ICT มันพ้นจุดที่ลงทุนหนักๆไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับ ICT ผู้ให้บริการนะครับโครงข่ายมือถือพวกนี้นะครับก็จับตาดูหุ้นพวกนี้ได้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ตามมา
ค่ะ
เช่นเดียวกับโรงพยาบาลใหญ่ก็ BH กับ BDMS เดี๋ยวจะสลับกันช่วยประคองตลาดนะครับก็พยายามโฟกัสพวกนี้ถามว่ารอบตลาด take เขาลงได้ไหมลงนะครับลงแน่ๆแหละ แต่ว่า จะมีฐานที่แข็งแรงกว่าผมคิดว่าภาพรวมจะแข็งแรงกว่าตลาดโดยรวมนะครับผม
ตัวที่น่าสนใจที่คุณเอสพูดไปเมื่อสักครู่กราฟ Energy นี่ราคา แบบไหนถึงน่าเข้าไม่เข้ายังไง
กอล์ฟใช่ไหมพี่ โอ้มีแต่คนถามกอล์ฟนะก็เบรกแล้ว
ค่ะ
กอล์ฟนี่เป็น
ค่ะ
คือในหมวดโรงไฟฟ้าทุกคนก็ทราบดีว่ากอล์ฟกับตัว GPSC เป็น top pick ครึ่งหลังของเรานะครับใน เริ่มมองโมเมนตัมแต่ไตรมาส 3ก็จริงๆ ถ้าเบรก40 แล้วยืนได้มัน คงซิกแซกขึ้นไปอ่ะนะครับแถวๆ43 44 บาทโซนนั้นก่อนนะครับ เพราะว่า
อืม
all time high 41.03 นะเห็นภาพเดียวกันนะครับ all time high คือ 41.03 นะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่ยืน 40 ได้เนี่ย ถ้าดูจากในแง่แท่งเทียนกับโมเมนตัมของ pattern แล้วเนี่ยนะครับ น่าจะมีโอกาสเบรกนะครับบริเวณ 41.03 ได้นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องลุ้นให้ยืน 40 กันให้ได้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะ 40 เป็นแนวต้านนี่ก็จะ test กันนิดนึงครับผม ครับ
กราฟนะฮะเองแล้วก็ GPSC แล้วคะคุณเอสค่ะ
แป๊บหนึงนะพี่มอน
ค่ะ GPSC
GPSC เมื่อเช้าขึ้นไป
9
82.5 นะครับ GPSC เนี่ยเขามี all time high อยู่ 98.25 จริงๆ คือในแง่โมเมนตัมแบบนี้จริงต้องมอง GPSC ไป 3 หลักนะครับต้องมองไปเป็นร้อยแต่ว่าเอาแฟร์ปัจจัยพื้นฐานก่อนแล้วกัน ก็จริงๆ เรามอง 96.5 นะพี่ม่อนนะครับ
ใช่ใช่เอ็ดไปมองตอนนั้น
จริงๆเนี่ยตัวนี้คุยกับพี่ม่อนตลอดว่า
อืม
เหวี่ยงนะครับผันผวน แต่ว่าภาพหนึ่งที่เราจับโครงสร้างเขาได้ก็คือ เขาไม่ทำ low นะแล้วเขาพยายามยก low ขึ้นเรื่อยๆแต่สวิงมากนะพี่ม่อนคือเล่นๆไปบางทีกดลงมาเราโอ้โห
ค่ะใช่ อืมเปี้ยงเหมือนในก่อนเปี้ยง
เขาไปซื้อ แบบ follow buy ก็โอ้โหเหนื่อย แต่ว่าเดี๋ยวพอมัน
ค่ะ
break 10 นะครับ break 10 ผมคิดว่าสักประมาณ 84 เนี่ยคือถ้า break ได้เนี่ย ผมว่าเขาจะวิ่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับมันจะไม่ใช่เป็นภาพแบบ
อ๋อ break 10ให้ยืนได้84
ใช่
บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยจะไม่เป็นแบบ เขย่าแรงๆ แล้วจะค่อยๆไปแล้วอาจจะเหมือนตอน GPSC เริ่ม
ค่ะค่ะ
start เริ่ม rally อ่ะเมื่อก่อนขึ้นก็จะแบบโอ้โหเหวี่ยงมากเหวี่ยงน่าดูนะครับ
อืม
ก็จะเหมือน SCGP ตอนที่
ค่ะ
เทรน40 ไป 46 ตรงนั้นนะครับ ตอนนั้นก็โอ้โหเขย่ากันน่าดูนะครับผม ครับพี่
<laughs> ค่ะ
ครับพี่
ได้ได้ค่ะคุณเอสอ่ะก็ตามหุ้นที่คุณเอสพูดถึงนะฮะจังหวะย่อ
ครับผม ครับพี่
โอเคอ่ะส่วนทางด้าน S50 ซีรีส์ยูค่ะ
ครับโอ้ดันมาดีมากนะภาคบ่ายก็ ดันขึ้นมาอีกนะครับ
ปังปังปัง
เนี่ยคือทะลุ
<laughs>
983 ด้วยนะครับ ก็ ดูที่แนวต้านถัดไปบริเวณ 991 นะครับ
ค่ะ
ให้ดูแบบนี้นะครับ ผมคง ไม่ได้มอง ข้างบนเป็นกรอบเท่าไหร่ละนะครับ เพราะแนวต้านก็ 991ก็มองดีหน่อยก็พันแล้วกัน แต่ว่าอยากให้ดูจุดที่เราจะต้องวาง position มากกว่าว่าเอ๊ะถ้ามันหลุดตรงไหน เราควรจะต้องระมัดระวัง
ค่ะ
1978 นะครับ ถ้าหลุดจะล็อกกำไรก็ได้นะ ใครที่มองเอ๊ะมันไม่ควรย่อหลุดนะครับ แต่ว่าถ้าหลุด1968 ก็ต้องล็อกเลยครับผม ขยับขึ้นมานิดนึง
ค่ะ อ่าได้ได้ค่ะมาอย่างแรงนะคะ
ทองคำเหมือนเดิมนะครับ ก็กรอบเดิมนะครับ
ค่ะ
ทองคำเนี่ย 910 ตอนนี้ก็คือยืนอยู่ที่18ขออภัยนะครับ 1814 นะครับ 1810นี่มันเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ 1,800 แล้วก็ 1787 นะครับ ส่วนต้านด้านบนเนี่ย 1820 1830 นะครับสองแนวครับผม
อืมกรอบใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ ครับพี่ครับ
ทองคำเหมือนเดิมนะคะตามกรอบนะคะคุณเอส ค่ะ
ครับพี่
ก็บรรยากาศตลาดในตอนนี้ในเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยตีกลับขึ้นมานะคะ ประเด็นอยู่แค่ reopening หรือว่ามีประเด็นอื่นไหมพี่ไม่เอาประเด็นนี้แล้วล่ะ มีประเด็นอื่นไหมฮะ
ก็ reopening เนี่ยแหละครับพี่เรื่องหลัก reopening เป็นตัวดึง
อ๋อมีเรื่องนี้หละธีมนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ reopening เป็นเรื่องหลัก เพราะว่าทำให้มัน confirm ภาพนะครับ confirm ภาพว่า
ค่ะ
triple bottom เนี่ยนะครับที่ bet trade กันมาเนี่ยนี่มันไม่ใช่ rebound แล้วมัน สลับมาเป็นขึ้น แล้วก็ confirm ตอน break
อ๋อ
1,500 ที่เราคุยกันนะครับว่าไอ้ตรงนั้น break เนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าเขาเล่นขึ้นแล้วล่ะนะครับ
อืม
โอเคแล้วพอเล่นขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับกรอบของการลงทุนมันควรจะเป็นแบบไหนคืออย่าลืมว่าตัว
ค่ะได้
tapering เนี่ยมันเป็นตัวกด outflow แน่ๆนะครับ
อ่า
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งสัญญาณเร่งมากก็เป็นรอบที่เราเล่นไปก่อนถ้า
ค่ะ
reopening มาก็อาจจะ
อืม
sell on fact รอบหนึ่งตรงนั้นนะครับก็ให้ดู
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะประเมินเรื่อง earning กันอีกทีหนึ่งละนะครับแต่ตอนนี้เป็นรอบ momentum trade นะครับผมที่ จิตวิทยาบวกเป็นตัวขับเคลื่อนหุ้นขึ้นมาครับผมครับ
อ๋อ ค่ะจิตวิทยาบวกหรือจิตวิทยาอะไรกันแน่เนี่ย
จิตวิทยาบวกพี่จิตวิทยาบวกเรื่อง reopening อ่ะก็คาดหวังว่า
reopening
โอ้เล่นกันมาแบบซึมซึมไม่มีกำลังใจกันว่าตัวเลขมันแย่นะครับติดเชื้อเยอะสูงแล้วพอมันเริ่มผ่อนคลายบ้างนะครับก็เอาตามตัวเลขแหละเพราะว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวเลขที่เขาโชว์มาก็เหลือ
อืม
15,000 นิดๆแล้วอะนะครับ แต่พอ reopening แล้วมีคนถามว่าแล้วคุณเอสมันจะเพิ่มอีกไหมนู่นนี่ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับตอนนี้คือเอาตามตัวเลขนี้ไปก่อนครับผมครับก็ถือว่า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ไฮ 24,000 ไม่เบรกอะนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนะครับเนาะ ก็ถือว่าสมมติฐานหลักอันแรกที่เคยประเมินกันว่า ถ้าล็อกดาวน์เข้มงวดเนี่ยตัวเลข 23,000 24,000 ไม่ควรเกินมันก็ยังมาตามนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ค่ะ
ตลาดก็มีรอบนะครับแต่ว่าผลกระทบเศรษฐกิจจริงนะครับ หลังการ reopening มาจะดีไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ไปดูกันอีกทีหนึ่งครับผมแต่ตอนนี้เอาโมเมนตัมแบบนี้ไปก่อนแล้วกันครับผม
ได้ค่ะคุณเอสขอบคุณมากเลยนะคะคุณเอสค่ะ
ครับพี่ ยินดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะคุณเอสก็จับหุ้นโรงไฟฟ้ามาโดยตลอดในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะทุนยังจับต่อเนื่อง Gulf Energy กับ GPSC ให้ยืนให้ได้84 บาทก็เป็นแน่นแน่นๆนะคะส่วน Gulf Energy นะคะ High เดิมอยู่ที่41 บาทนั่นเองนะยืนได้ก็ว่ากัน เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลกับทางด้านคุณจุ้ย